หลิงออมเคลียร์ดราม่ามองแรงใส่ทีมงาน รับนอยคนตัดสินไม่กี่วินาที ด่าแรงจนไม่กล้าอ่าน ทักทายและสวัสดีคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ อยู่ด้วยกันกับรายการเล่าข่าวดาราวันนี้เห็นคลิปยังตกใจไม่ได้โดนผลัก หลิงออมเคลียร์ดราม่ามองแรงใส่ทีมงาน รับนอยคนตัดสินเพียงไม่กี่วินาที คอมเมนต์ด่าแรงจนไม่กล้าอ่าน จากประเด็นร้อนในโลกโซเชียลค่ะ กับกรณีที่หลิงหลิงศิริรักษ์คองและออมกรณพัฒน์เศรษฐรัตนพงศ์ไปร่วมงานอีเวนต์หนึ่งค่ะ โดยก็มีช่วงหนึ่งบนเวทีที่ต้องถ่ายภาพร่วมกันกับผู้บริหารและผู้เกี่ยวข้องหลายเซตหลายช็อต ซึ่งก็มีช็อตที่เกิดเป็นประเด็นก็คือคลิปได้เผยให้เห็นว่าทีมงานดันหลิงหลิงออกไปจากเฟรม แล้วตัวหลิงหลิงก็ไปกระทบกับออมทำให้เสียหลัก ทำให้ต่อมาค่ะ สาวออมมีสีหน้าที่คล้ายกับใช้สายตามองแรงนะคะ พอชาวเน็ตที่ได้เห็นคลิปดังกล่าวก็เกิดการแบ่งแยกเป็นสองเสียง มีทั้งมองว่าพี่สตาฟเขาก็ทำตามหน้าที่แต่ทำไมต้องมองแรงขนาดนั้น และอีกฝั่งเสียงที่มองว่าสตาฟไม่ให้เกียรติผลักแรงเกินไปควรใช้คำพูดจะดีกว่า ล่าสุดหลิงออมมาร่วมงาน และทั้งคู่ก็ได้ชี้แจงถึงประเด็นนี้ค่ะออมเผยว่าคือเรื่องมันไม่มีอะไรเลยหนูก็มอง พอเห็นพี่หลิงขยับมาสักพักหนึ่งหนูก็มองอีก ยืนถูกจุดมาร์กไหมนะ แค่นั้นเลย พอเห็นคลิปยังตกใจอยู่เลยว่าตาดุมากๆ แต่ก็รอวันนี้ว่าจะชี้แจงทุกคนว่ามันเป็นอย่างนี้นะคะ หนูเป็นคนใจดีนะคะ ทุกคนใจเย็นๆ มันไม่ใช่การมองแรงนะคะ ทุกคน มันคือการงงตอนที่ออมยืนอยู่ตอนนั้นแทบไม่ได้คิดอะไรเลยด้วยซ้ำจนมาเห็นคลิปถึงได้รู้ว่าสายตาที่ออกไปมันเป็นแบบนั้นแบบอุ๊ยน่ากลัวมากๆเลยแต่ไม่มีใครผลักใครไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะไม่ได้รู้สึกว่าโดนผลักไม่ได้รู้สึกว่าเซเท่าไหร่เลยเห็นคอมเมนต์หรือเปล่าออมบอกว่าคือฟังนะคอมเมนต์แรงมากอ่านแล้วคือตอนอ่านนั่งอยู่กับพี่ช่างผมพอดีก็นอยว่าทำไมคนเขามองเราแบบนั้น ทำไมคนถึงตัดสินคนคนหนึ่งจากคลิปไม่ถึงห้าวินาทีด้วยซ้ำ ก็อยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งตัดสินใครถ้าเราไม่ได้รู้จักเขาจริงๆ แล้วก็สิ่งที่พิมพ์ลงในโซเชียลก็อยากให้คำนึงไว้เสมอว่ามันจะมีคนเห็นเสมอ คุณพิมพ์แล้วคุณลืมแต่คนที่อ่านมันอยู่ข้างในตลอด ถามว่าคอมเมนต์ไหนที่ไม่สบายใจคือมันก็มีหลายคอมเมนต์ หนูอ่านอันแรกพอทน อันสามพอเลย บั่นทอนไหมหนูแข็งแรง แล้วหนูมีเพื่อน หนูมีพ่อแม่ หนูมีพี่ทีมงานที่รู้อยู่แล้วว่าหนูเป็นคนยังไง คนที่ทำงานกับหนูเป็นเพื่อนหนูอาจารย์หนู พี่หลิงก็จะรู้อยู่แล้วว่าหนูเป็นคนยังไง หนูก็ไม่กลัวแล้ว ครั้งนี้มันให้ประสบการณ์อะไรเราบ้าง ก็บอกว่าทำตาซอฟต์ๆหน่อย หนูจะมาให้ฟังว่าตอนนั้นหนูตื่นเต้นมาก เพราะว่าก่อนหน้าหนูเดินแบบมันต้องสะบัดกระโปรง แต่นอยสะบัดกระโปรงไม่ขึ้นยังไม่หายตื่นเต้นเลย แล้ววินาทีต่อจากที่หนูมองแรงอ่ะ หนูยังไม่บายพี่ๆแฟนคลับ หนูก็ไม่รู้เจตนาของคนที่ตัดคลิปมาเหมือนกันว่าเขาต้องการอะไร ต้องซ้อมกระจกก่อนออกจากบ้านไหม ก็ต้องซ้อมหน้ากระจกทำตาหวานคือไม่มีอะไรไม่ได้คิดมาก ก็คิดแค่คืนเดียวแล้วก็หายแล้วหลิงหลิงวันนั้นเห็นเหตุการณ์ไหม คือตอนนั้นกำลังจะถ่ายภาพกับผู้บริหาร คือพี่เขาไม่ได้มีเจตนาไม่ดีเลย เชื่ออย่างนี้แหละ หลิงก็อาจจะขยับตัวแรงไปชนน้องออมก็ไม่ได้ตั้งใจ คือทีมงานก็คือทำหน้าที่ของทีมงานนั่นแหละ ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีหรือใดๆ ส่วนน้องก็ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี เพราะว่าน้องออมเองก็เป็นเด็กน่ารักสำหรับเรา ก็อาจจะมีกังวลเรื่องการแสดงนิดหน่อย ทางทีมงานติดต่อมาไหม ไม่ต้องติดต่อก็ได้ ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น หลังบ้านรักกันดีค่ะทุกท่าน พี่ๆสตาฟอะไรเราก็ปกติ ไม่ได้อะไรเราเลยด้วยค่ะ เหมือนพี่เขาก็โดนโจมตีเหมือนกัน ออมบอกว่าพี่เขาโดนด้วยเหรอคะ หลิงหลิงบอกว่าจริงๆอ่ะเข้าใจทั้งสองฝ่ายเลย ทั้งฝ่ายที่เขาเอ็นดูเรา ทั้งฝ่ายที่มีมุมมองเห็นตามคลิป เพราะว่าในคลิปก็มองได้หลายแบบ ถ้าพี่เขาเห็นคอมเมนต์หรือมันกระทบพี่เขาคือพวกเราก็ขอโทษด้วย ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีคือหลิงเข้าใจทุกฝ่ายเลย เพราะว่าคลิปอ่ะมันมองได้หลายมุมมาก หลิงเข้าใจพี่มากด้วยที่เขาทำตามหน้าที่ หลังจากนี้ออกงานจะเกรงไหมอาจจะโดนจับจ้องมากกว่าเดิม เมื่อกี้คือกลัวมากคือยืนอย่างมั่นเลยนะ ใครห้ามมาเซนะ ยืนมั่นเลยเมื่อตะกี้นี้ เวลาเหมือนเราไปอยู่ในที่ที่มันมีแสงอะเราจะต้องยอมรับว่ามันก็จะมีหลาย ๆ อย่างถาโถมเข้ามาก็ระวังตัวไว้ก่อนค่ะ ไม่ใช่ว่าระแวงแต่ว่าเราก็ตั้งใจและพยายามระวังตัวให้มากที่สุดเพื่อป้องกันการเข้าใจผิด